กามนิตวาสิฏฐีฉบับร้อยกรองตอนที่สอง พระพุทธองค์ ดูก่อนผู้เฒ่าภัคคะ เราสมณะ จะขอพึ่งพาอาศัย พักแรมเคหาสน์ข้างใน ร้อนแรมมาไกล ขอพักสักหนึ่งราตรี กุมภการผู้เฒ่า ข้าแต่มหามุนี ด้วยความยินดี ที่ท่านผ่านมาอาศัย เชิญเถิดเชิญมาข้างใน ยังมีอีกชาย อคันตุกะร่วมเรือน เป็นบุญที่ท่านมาเยือน และยังมีเพื่อน อาจได้ร่วมวงสนทนา จึงเสด็จยังห้องโถงบรรจงสร้างณสีธนะสันถัดล่างใกล้ข้างฝา ทรงทักทายปราศัยเจรจา อาคันตุกะแปลกหน้าต่างเชื้อเชิญ ในยามต้นแห่งราตรีที่สงบ อีกมานพก็นิ่งดูอยู่ผิวเผิน นั่งน้อมนำธรรมภายในใคร่เจริญ ลือดำเนินสละเลือนเหมือนพระองค์ จึงแย้มโอษฐ์ผินพระพักตร์จักถามไถ่ ด้วยถ้อยไมตรีจิตคิดประสงค์ เอ่ยปุจฉาถามนามตามว่านวง พราหมณ์หนุ่มยิ้มแก้มทนงตอบทักทาย พระพุทธองค์ ดูก่อนอาคันตุกะ ผู้ได้สละ ออกเสียจากโลกวุ่นวาย ถือเพศบำเพ็ญเดียวดาย ด้วยเหตุไฉน ช่วยเล่าตามความเป็นมา อาคันตุกะมานพ ข้าแต่ผู้ทรงจริยา ได้ตั้งปุจฉา ข้าจักวิสัชนาเล่าความ ข้าออกถือเพศดังพราหมณ์ มิข้องในกามเพราะถือสันโดษยินดี กำเนิดแคว้นอวันตี กรุงอุเชนี มีนามว่ากามนิต เป็นบุตรตระกูลวานิช ประกอบสุจริต มั่งมีเป็นที่เลื่องลือ ได้เข้าศึกษาฝึกปรือ สำนักลือชื่อ ตักกศิลาวิชาลัย เจนจบศาสตร์ศิลป์กว้างไกล วิชาใดๆเรียนรู้ได้อย่างชำนาญ มวยปล้ำฟันดาบยุทธการ คันธรรมเชี่ยวชาญ ดีดพิณกวีการจับใจ สโลกกาบมนบทใด ข้าจำขึ้นใจสาธยายได้อย่างชัดเจน จนคนเลื่องลือประเด็น ใครรบรักเป็นจักเปรียบเช่นกามนิต หากใครช่ำชองการกิจ การค้าพาณิชย์ เปรียบเหมือนกามนิตอีกคน ชายใดท่วงท่าหน้ายน เปรียบกามนิตหน้ามนรูปหล่อเจ้าชู้สำอาง